ทีนี้เรื่องนี้นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูเพราะเป็นอุทาหรณ์นะครับไปกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับอุทาหรณ์เด็กชาย9ขวบคิดว่าปืนของพ่อเนี่ยเป็นปืนเด็กเล่นเอามาจ่ออกเด็กหญิงวัย7ขวบยิงเสียชีวิตครับตำรวจเชื่อเด็กคิดว่าเป็นปืนปลอม
ค่ะ
พันตำรวจเอกสราวุธชูประสิทธิ์ครับผู้กำกับการสภ.เมืองภูเก็ตกล่าวถึงกรณีเด็กชายวัย9ขวบใช้อาวุธปืนยิงเด็กหญิงวัย7ขวบเสียชีวิตภายในบ้านพักในพื้นที่ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่6สิงหาคมที่ผ่านมาโดยเด็กทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับก่อนเกิดเหตุที่บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยมีการจัดพิธีขึ้นบ้านใหม่ญาติญาติก็เลยมารวมตัวกันจากนั้นเด็กชายและเด็กหญิงได้ขึ้นไปเล่นกันบนชั้น2ซึ่งเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านเด็กชายเนี่ยเข้าไปรื้อตู้เก็บของภายในห้องนอนพบอาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติยี่ห้อซิกซาวเออร์ P320 จำนวน1กระบอกก็คิดว่าเป็นปืนเด็กเล่นก็เลยนำปืนเนี่ยมาสไลด์ขึ้นลำกล้องหันปลายกระบอกปืนไปทางเด็กหญิงจากนั้นลั่นไก1ครั้งกระสุนพุ่งตรงไปยังบริเวณหน้าอกด้านซ้ายของเด็กหญิงนะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ได้ลงพื้นที่ไปชันสูตรพลิกศพครับพร้อมกับแพทย์นะครับแล้วก็รุดไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเพื่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมกับสอบสวนพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย
ด้านพันตำรวจเอกสราวุธก็กล่าวว่าเด็กชายคงคิดนะคะว่าปืนที่นำมายิงนั้นเป็นปืนเด็กเล่นจึงได้นำมาเล่นค่ะแล้วก็ปืนดังกล่าวนั้นจริงๆแล้วก็เป็นปืนจริงนะคะมีกระสุนอยู่ภายในทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นส่วนเรื่องคดีเด็กชายยังมีอายุเพียง9ปีไม่เกิน12ปีทำผิดไม่ต้องรับโทษค่ะขณะเดียวกันครอบครัวของเด็กหญิงก็ไม่ได้ติดใจเอาความนะคะเนื่องจากเป็นญาติพี่น้องกันแต่ก็ยังฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนที่มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยถูกต้องตามกฎหมายควรที่จะเก็บอาวุธปืนไว้ในที่มิดชิดแล้วก็ลับสายตาของเด็กๆในครอบครัวนะคะเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ก็ฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับถ้าว่าบ้านไหนมีปืนต่อให้ถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องเก็บให้มิดชิดเพราะเด็กเนี่ยเขารู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ